ปากท่อนี่แหละไปถึงห้านาทีอะ เรียบร้อยอะ
ฮะ
ตัวใหญ่
ไปนอนเป่าเนี่ยไปนอนจับหอย เน่เน่ซ้ายเนี่ย
ถ่ายคลิปดิเนี่ยลูกกูวิ่ง
เอาเอา บอกแล้วอย่าห้าว ไงเปิดคลิปดิ
ฮะ
วันนี้ทำอะไร
ทำไม
เปิดคลิปหน่อยทำอะไรวันนี้บอกเขาดิ
ว่า
จะทำอะไรเนี่ย
จับ จับหอย
อืมหอยอะไร
หอยจูบ
จูบ น้ำลึกไหม
ไม่ตอบเพียงเอวเลย
แม่น
เพียง หลังบอลเพียงเอวบอลเพียงเพียง ไม่ลึกหรอก หนังไม่ลึกที่ไหน หนังมัน
โอ้น้ำจะแห้งกันได้เลย
เออ
ไหนทางเอ้ย
อะไร ฮะ
มะม่วง
เฮ้ย
เดินนั่งล่าง ลงไป
ไปก่อนเลย
เรื่องเห็นตาช่างเลยตรงนี้
หอมนี้เหยียบเด้
น้ำลดลงก็เยอะ
จะมาดึงกัน
ครึ่งหนึ่งแล้วมั้งนี่
ไอ้น้ำแทบจะแห้งแล้ว
มันลื่นลึก
ไหน
ขึ้น
ลึกดอก
น้ำนู่นในตื้น
ตื้นเหรอ
ตรงนี้ได้ลึกนี่
ตรงนู้น
ต้นอะไรลึก
ตรงนี้ตื้นของนี่ตื้น
นี่
ไม่ลึก เพียงนี้เดียวนี่
ของนี่ตื้นสุดเลย
มุมนู่นแหละวะลึกนั่นตรงนู้น
เริ่มต้นไม้ใหญ่เลย
ไม่มีบอลลึกเราไปอย่างไร
อ่ะหาเสือ
มันแห้งไปรอบหนึ่งมันแห้งไป
นี่ถือ
ตรงไหน
เนี่ยมันปูตัวนี้ก็ได้ ทับอีหอม ลงมามา
ไปไหน
อืม
ลูกกูมาถึงบ่อลูกกูแม่แล้ว
อืม อืม ลงมาหอมเร็ว
ตกน้ำตาย
เร็วเร็วเร็ว
แล้วให้มาทำไมเนี่ย
โอ้โหจมน้ำ
มีปัญหาว่าโซ่
ไปไปขึ้นรถไปขึ้นรถ ไฮโซ
หอย
ฮะ หอยน้ำลึกกันเลย
มีก็มีผมเอามือเขี่ยดูดี
โอ้ย กิน เออ
หามันจะมีตัวใหญ่
เห็นไหม ว่าอ้วนอยู่ดิ
ๆอ้วนเอง
เต็มเลยอยู่
ไปไปลงไป ไปหาเจนนุ่นไปเลย
เอ๊ะ
น้ำเคียงไปพ่อแค่กี่คนนี่แค่นี้
วันไหนซื้อเนาะหอยตัวนิดๆก็เอามาขายไหม
นี่แหละนี่
ไปไปโอไปหาเจนไป
มันยังหลายกว่านี้เนาะน้องน้อยเนาะ
ไปไป
ไปเดี๋ยวลงไป
นี่แหงเอาให้เขา
ไปไหน
ถ่ายอะไรกูคนเดียว
นี่มาทางลึกๆนี่นี่หัวงาม
เจนเรียกมันไปด้วยเนี่ย เอาไอ้หมาไปด้วย
ๆนี่นะนี่เต็มปีศูนย์ว่าโซ
โอ้ยน้ำ เฮ้ยจมน้ำแล้ว
น้ำ โอ้ยเวอร์
จมน้ำแล้ว
อืม
ไปไปโอไป ไปดูที่เจนมันจมน้ำอ่ะไป
ตัวน้อยเอาตัวใหญ่พอ หอมมาเร็ว
ไปเร็วๆนั่นน่ะ
เร็ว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 
เดี๋ยวเอาหัวบัวไปทำบัวนะบัวหน่อย
อู้นี่ใหญ่เลยนี่
มันอะไรตัวโคตรใหญ่ใหญ่กว่านิ้วโป้งนายอีกอะ
ลงมาลึกๆ
เจ้ย
ไปลูกละนำทางน้องเร็ว
เจน เจนเวลาเจนงมไม่เจนงมไง
อะไรนะ
มันไม่ใช่งมไม่เจนงมไง
งมอะไร
งมหอยอะ
มือจับเลยเนี่ย
เจนแบบมือไปไง
เออ
ได้ดีกว่าดิ
อย่างเงี้ยตัวใหญ่เลย
มีลงไหมน้องกัน ไม่ลงเอารถไปซ่อมไป
อืม ลงดีกว่าปะ
นี่ก็
เปลี่ยนใจไวจัง
เอาไปถ่ายนะมันเครื่องก็มันตะเป็ดว่าแต่มึงถ่ายเท่าไร
เจนน่ะเจนน่ะ
จะพัดเดียว
ยองยองยอง
ตั้ง เอาไปพันหนึ่งก่อนก็ได้อยู่ในตู้ผ่าในล็อกก็ไอ้สมุดบัญชีธกสนั่น
มัน
ไปถ่ายไป
โอ้ เร็วเร็ว
ถ้าไม่ลงนะ
นี่อ้วนจนล้นเลย
จีใดนั่นจีใดมาช่วยกันเก็บไอ้นั่นเวลาแม่ปล่อยเพะ
เฮ้ย
โอ้ย
หอยกระโดด
หอย
หอยหอยกระโดด
หอยกระโดดหนีเฮ้ยหอยว่ายน้ำหนีตอนนี้
เออ เอาตายเลยว่ะ
เจะคลิปยังยุดวะ
รอดเลย เอาไปวางข้างบน
ตั้งอยู่ในตู้ผ่า
ไอ้มุดถ่าย มาเร็วเร็วเร็ว
มันจีเหลือแต่ลูกกระตาเลย
โอ้เร็วเร็วเร็วมา มาเร็วเร็วเร็ว
ไปทำไมเนี่ย
ยอง
รอดมันคือหลินหนาวที่อะไรเป็น เรือแต่หัว ที่เครื่องมันร้อนในหมดถ่ายไปนะ
ขาย
มันเด้งออก
ไปน้ำตกแล้วน้องแค่ไหนกูเลย
น้ำกระท่อม น้ำกระท่อมโดนหมาทำตก
ไม่หลายอย่างนี้คำคำ
ก็สวนหาน่ะมาปล่อยน่ะไม่ใช่เอามากินเอามาปล่อยก็ฟ้านี่
เร็วเร็วเร็ว
เป็นหาก็ เย็นเลย
เร็ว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  มา
น้องไปถ่ายน้ำมันรถไปเดี๋ยวพาไปงมหอยลายมาปล่อย
เปียกแล้ว
ไป
มาพี่
ถ้าพ่อบอกตะเบ็ดเดี๋ยวถ้ามันเกินพันบอกเดี๋ยวเอากลับมาให้อีกว่างี้เด้อ เดี๋ยวไม่ว่าดอก
โอ้เจนน่ะเปียกแล้ว
ขนาดไปทำไมวันนั้นแกยังรัดคิวแต่ก่อนแกยังรัดคิวให้ บอกว่าบ้านเขาอยู่ไกลนะเขาผ่านป่าผ่านดงพวกแกอยู่ใกล้นะแกเอาที่หลัง
บาเบอร์ หายเว้ย
เนี่ยไอ้น้องไอ้น้องน้อยยืนอยู่แค่ เลยเข่านี่ถึงเอวแล้ว มาดิ มา
ก่อนนะมาปล่อยทางปลาหมอทางห้อยทางไงเนี่ย
มาเอาใครวะ ไหน
ไอ้นี่เอง
ไหนได้แค่ไหนแล้ว
นั่นซื้อมาจากบาทละสี่สิบบาทนะ
อืม
นี่ตัวน้อย กูจะกินหมด กูจะดูดอิ่ม
วันนั้นแกงไปก็แกงห้อยหมดก่อนวันหลังยางมแกงไปอีกห้อยก็หมดก่อนฮะ ยามี
หน่อยเดียวอยู่เลย
ของเขามันดิ
เดี๋ยวเลย โอ้อยู่กันเป็นกองเลยวะนี่ หมด จำไปทีเดียว
ว้าว น้องน้อยได้เยอะยัง
เออไม่รู้
วันนี้เขาออนมาอยู่
มาไงให้มาเหรอ
ว่าที่เบิ่งโดนมือกระโดดหายน่ะวิ่งพุดหายเลยน่ะ
เฮ้ย
อะไร
หอมไอ้ไอ้กัด
หอยกัน
เหลือตัวใหญ่
ปลานุ่งปลานินมันใช่มันเหลือหน่อยฮะ ปลาที่กันนี่
ไอ้ยามดักมองสี่ห้าเซนเจ็ดเซนแต่ทีละสามตัวถ้ามองสี่ก็คงจะได้หลายตัว
เออ
ใส่น้ำสิ
แต่ทำไมมันนักมันจมทำไม
ไม่ใส่น้ำก็เอาหมองลง
เออให้มันลอยแถมไหม
มันลอยมันก็ตะแคงอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวแข้งตัวนั้นไม่จมเด้เนี่ยวันก่อนยังอ้วนอยู่ปะ
วันก่อนในหมู่บ้านเพื่อน
เออ
ไม่เกี่ยวอะไรกันนะ
อ๋อมัน
ข้างขึ้นข้างแรมล่ะ
ทำไมเป็นไร
เอา
ถ้าเดือนหงายน่ะห้อยโตถ้าเดือนมืดน่ะห้อยมันอ้วน
มันจำศีลมันคล้ายๆ
มันถ้ามันเดือนแจ้งน่ะมันเดินหากินมันก็โซ
เออ
ฮะเดี๋ยวให้กินโซ่ไง
มันโซไอ้มันเดินไงมันไม่ได้ขุดไม่ได้จำศีลถ้าจำศีลน่ะมันอ้วน มันไม่ได้ออกเดินเที่ยวน่ะมันเที่ยวน่ะไม่ใช่มันหากินหรอกมันเที่ยว
เที่ยววันนี้ มันกินกลับมามันก็หักแตกหักแตนไม่จอยเว้ย
ห้อยเดือนมืดแต่มันจะอ้วน
อะไรมึงไอ้ไก่
น้ำไม่ไกล
เนี่ยเอาให้ ได้แพ้อีก
แล้วอีก
ได้แพ้อีก
ยังไม่ทันถึงคนเลย
ยังไม่
เดี๋ยวมา
เยี่ยมมาก
ยังไม่ทันถึงคนเลย
จมน้ำนะมึง
วางอยู่นี่เด้อ
แล้วไป
ตรงหน้างมหาเอา
โทรศัพท์ใคร อ่ะเราไปไหนอ่ะ
รถเป็นซ้อม
เขาไม่รู้อ่ะเขาก็ถามอ่ะ
ตั้ง ตั้งอยู่ใน
แล้วรอบที่สามแล้ว
เดินไปขายน้องหน่อยเดินข้าง
เดี๋ยวค่อยท้าย
<laughs> ได้น้อยอยู่
น้อย
ผมได้น้อยอยู่
มีรอยตีนคนวะแม่งงมเลย
วันนั้นให้งมแค่แม่งมทางคางน่ะก็ถึงปากนี่แหงเอากินมาในกลางยังไม่ถึงปากเลย
แมงงมเด้
อืม
ไอ้นั่นน่ะงม อะไร
น้ำมันนะ น้ำมันธรรมดาพอแล้วเองไม่ได้ใช้งานนัก
ธรรมดาก็พอ
ไม่ได้ใช่ เออ
ไหนโชว์หอยหน่อย
ไม่ได้ใช้งานนัก
ถ้ามันไม่หายค่อยไปบอกสั่งก็นั่นเอา
ปวดขาอะไรเงี้ย
ว่านั่นเขาก็ให้เอาไอ้นั่นมาเด็กของเก่ามาแหละก็เลยไม่เอามา
แม่งมแล้วก็งมงม
มันไม่หมด
งมไปหมด
มาแค่นาเดียวมันได้ขยายกวน
น้ำ
เออนี่เลย
น้ำสร้าง จะไปน้ำใส่ไกลไหม
ใช่ไหม
แปะเอาไว้เลย
ยันไปไหนดี
แกน้องนั่นรถมาเดี๋ยว
ไอ้ดอกมีบอลลูนอยู่กระถองไปตรง
นี่เหรอลูน
มีบรรลุ
ไปงมห้อยลายมาปล่อยห้อยกาบห้อยเล็บหมามาปล่อยซะ
หอยเล็บมา
อืมทั้งโคกไอ้ไอ้ทั้งน้องตัวแปบน่ะหวยน้องแปบมันเยอะ
เฮ้ยผู้หาย
เฮ้ยตัวนี้มันหรอวะ
อืม ทำไมน้องยืนเหี่ยวแค่ไหนวะ ฮะยืนนิ่งๆยืนเหี่ยวใช่ไหม
หนาว หนาว
ไปกินบนร้อนอยู่เลย เอาเฮาอีก
ไปหิน
อู้
อะไร
วูด
เอ้ยเจอเหมือนกัน
เอ้ตัวใหญ่เลย
เจคู่กันเมื่อกี้นี่ละมัน
เอ้า
ดู
อืม
ไม
ดูให่ญ่กันงานได้วันนั้นอีกดูดิ
อืม
ตัวที่จองกันเลย
เอาไปทำไม
กินตัวนะ
มีจองกินด้วย
แกงใส่ขี้เล็กพอดีแหละ
เย็นนี่ก็แกแกงกันเลย
ล่าง เย็นนี่ก็แกงได้ถ้าล่างดีๆใส่เกลือใส่เกลือจะ
ได้ไหมเอาไปลงตีเราใส่
ตัวโคตรใหญ่เลยกินไม่
เดี๋ยวให้น้ำแข็งน้ำแข็งยังกี่มาอยู่เลยแม่มันไม่พามา
เฮ้ยเอ้ย
ยากอะ
ครับ
ไม่หนาวใช่ไหม
โอ้ย
ใหญ่
กระโดดหนีตัวใหญ่ด้วย
ไม่กระโดด
อยาก
กระโดด
อยากนั่งเลยไหมหนาวโหด
มาตรงไหนใส่ได้เข้าไหมนะ
อืม
ยังไม่ได้ลงมืองมเลย
ผมโชว์ได้ไกล
อุ้ยหนาว
นั่งลงแล้วมันหายหนาวเลยนั่งมันเปียกตัวแล้วก็หายหนาวเนี่ย
อยู่ในน้ำมันแค่หนาวในลูกอยู่ข้างบนโคกเดี๋ยวมันหนาว
เออ แช่ไว้จะไปลุกขึ้นเนี่ย
อยู่ในกุ้ง
ตาย
คิดดูดิ
แต่ว่าแต่มันไม่หนี
จับดีๆนะมันดิ้นนะมึง
อืม
ไว้ดิ้นรุดเอาดิ
อืม วันนั้นเองไม่เลือกแล้วน้องหน่อยเนาะ
อืม
ตัวกลางๆนางๆกว่า
มันมีรูด้วยเหรอ
อืมขุดรูหมดหนึ่ง
ขุดเองขุดเป็นหนาขุดแต่ก่อนได้ห้อยก็ทำนาอยู่นาก็ได้ห้อย อู้นี่ตัวบางงามเลยแต่ไม่ใหญ่ถึงตัวนั้นดอก
ไหน
อืม
ไอ้น้องหายไปเจน
อืม
ตายเอาอีก
พอมึงรู้ไหมน่ะมามานี่
เพราะมึงได้ก็ไปช่วยกูมัน เดี๋ยวทั้ง
เห็นเรียกกันตั้งแต่เช้า
อืม
ชายไม่เด็กต้องการเงินหน่อยจ้าตอนนี้จ้ากำลังต้องการเงิน
เรื่องติดสาว
ให้มันเอามากินวันเกิด
เกิดวันไหน
ที่นี่
อ่ะ
อืม
ใส่เฝ้าเสือไปนะ
อืม
ได้เท่าไหร่แล้ว
หลายอยู่ เป็นรอย
เออ
ตัวใหญ่เลย
ไหน
ไหน หน่อยลายเห็นครับ
ลงทุนสมุดหา
อู้ ต้องไปลำตะคองหน่อยจะพูดหาหน่อยตัวงาม
โอ้ยมันต้องอยู่น้ำลึกเนาะ
อยากไปอีกดิ อยากไปอีกดิ
อืม
นึกเห็นอีตอนสมัยนั้นแล้วตีน
ไปดิ
อยากไปเล่นน้ำ
ขีบเอาน่ะ
ไปดิ
โอ้ยเรือแล้วน้ำเคียงคอเนาะ
ขีบไอ้ลมไอ้คลื่นซัดมากก็ห้อยรุดตีนขีบหาใหม่
แต่มันอยู่กันเป็นกลุ่มเลยนะพอจับได้เพื่อมันจะเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
งึดหลาย
เจอตัวหนึ่งเจอเป็นฝูง
หาเลาะบ้านเองก็ได้กินละ
อยากกินห้อยใหญ่ๆอีก
อืม
ไม่ต้องไปละทุกวันนี้
ผมมีแต่ก่อนหนูหายากนะ
อืม
แต่ผมขยายพันธุ์แป๊บเดียวนี่หอย
อยากไป
ได้กี่ตัวแล้ว
มาแล้วลุงพจน์มาแล้ว
ลงทุนมาแล้ว
สามตัว
มาโรงแรมด้วยกัน
อ้าวพอดีเลยมีเสือด้วยมี
นี่เฮ้ย
อ่ามีมีที่ให้ชมวิวพร้อม
อุ้ยหอยดิน
หอยดิ ลงทุนนะคนนั้นอะ
ทำไมนะคะ
นี่
หอม เอ้ย
ตัวสำนึกก็ถือว่าพอกินเลยเนาะ
ใหญ่เลยแหละ
มาเร็วมา มาเร็วเร็ว
ข้าวหอม
แกงไปทำงานอยู่แกงห้อยมดก่อนไว้อื่นเลย
นี่แหละ
เปิดกระปุก
มันหา นานๆมีกินเนาะ
ว้ายมีแต่นาทัดไม่ชอบเนาะ
ดี
มันมีไหมเนี่ย
ได้อยู่
โชว์ตัวใหญ่ให้ พูดดูหน่อย
หมด
ครับ
ตัวงามๆอยู่
ไปไกล จมน้ำตายแล้วนะ
ไกลเฮ้ย
น้องหาย
นี่ได้ตูดอีก
เฮ้ย
ได้ไหมตัวใหญ่อ่ะ
ลงทุนสมุดหาขนาดนั้น
เอาแหที่หวานนี่แล้วลากมาเก็บ
เอาคู่ร้อยนี้แล้ว
ฮะ
โอ้
มีตัวงาม
เออ
ตัวงามกว่าวันนั้นนี่ดอก มันใหญ่มันตั้งหลายวันแล้วมันจะใหญ่ขึ้น
ไปหมาเฝ้าของไว้เถอะ
นี่โว้ยมันละเฮา
เช่น อะไรซ้อนไปหน้าไหม
ไปไงอ่ะก่อนดิ
นี่ไง
นี่สวัสดีครับ
ทำไมว่ายน้ำไม่เป็นไง
ไม่เป็น
ไหนสอนว่ายใหม่สิ
ฮะ
ไหนสอนว่ายใหม่สิ
นี่ไงไปน้ำ
สวัสดีครับ
จับกด
เวดอกน้องกายไหวเป็นให้พี่เจนเกาะหลัง
ให้ก้อนหลังได้ไหมไกล
อู้พอแต่แรงแล้วอะไรก็ดูคือแรงไปหมดว่ะ
อุ้ยหญ้าแถวข้างทางไอ้นี่หมดแล้ว
เอ้า
แดงหมดแล้ว
อืม
เจอมากินหายไปไหนวะ
หอยวิ่งหนี
อืม
หอยวิ่งนี่
กระโดดหนีแล้ว
ผมงามเลย
ไหนเข้ามาซิบตัวไหมกาย
เล่นน้ำนึงหาหอย
เล่นน้ำ
มาวันนั้นก็มาอย่างนี้แหละไม่เห็นน้ำ
ผมมาเล่นน้ำครับ เล่นทำไมไม่เอาเชือก
เออตัวใหญ่
โอ้นี่ดูตัวนี้
มาผูกเลย
งามงาม
นี่ก็หน่อยตัวใหม่พด
ได้พอแล้วได้พอกินแล้ว
หน่อยปล่อยขึ้น
อืม
ไม่รู้เรื่องว่าน้ำนี่จะหมดเลยนี่ ถึงเมษาด้วยนี่
ถ้าสูบใส่ปลายานี่กับปลายาลุงร้านก็สูบใส่ของใส่สวนเนาะ
นี่ลองไปบ่อยลึก
เดี๋ยวไป
โอ้ อันนี้แม่นะคนเดียวได้นะมอนะเองแค่คนนี่ ฮะ
สามสี่คน
เห็นหลายเหมือนวันนั้นดอก วันนั้นตัวน้อยตัวนี้
เอาหอยเออ อ๋อ
หนาว
ไม่เกาะมันอยู่ตะกี้เว้ย จะให้จม
เปิดเลยนะพี่โอเนี่ย
เดี๋ยวสิ
กันสั่นไหมนะ
ไม่รู้ ถ่ายมานี่ได้กันสั่นหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย
มันจะเป็นรูปกล้องสั่นๆอยู่ซ้ายมือน่ะอยู่ตรงกลางอ่ะ
ข้างๆจะเป็นยักษ์ๆไง
เออ
ก็เป็นสั่นนั้น เป็นบางโพ
โอ้อันนี้ลืมไม่ใช่เขาจำหัวกระจายข่าว
ทำอะไร
วันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบแปดเปล่า
ทำไม งานอะไร
ที่บวช ตะหำ
บวชเจ้าวาดด้วย
อืม
โอ้งงเลย วะ ไปหอมไปลงไป
ถ่ายมาตั้งนานไม่ได้กันสั่นเลย
นี่กระโดดไปแล้ว หอมมันอ้วนนักนัก วายไม่ค่อยไป ไป เอ้ย
แบบบนเรียนเนี่ย
อะไรที่ถ่ายที่แล้วอ่ะไม่ได้กันสั่นทำจะใช้ได้ไหม
ได้แต่ภาพมันก็ ไม่นิ่งไง
ไป หาเต้นอีกไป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  ไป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 ไหม
นี่ใครก็หอยนะ เอาชนกด นี่ ตัวงาม นี่ตัวนี้ดูดู
ตัวเดียวเหรอ
หลายตัวอยู่
หูตัวนี้กำลังกิน
อืม กำลังพอกินนะ
ตัวใหญ่สุดเท่าตัวตัวเล็กสุดนี่ไงซื้อตัวนี้
อืม
ตัวนี้ประมาณนี้ สนใจอีก
สนใจอะไรโออยากลงไปไหม ฮะ
ไปกลับบ้านดีกว่า
ไอ้ หอบไป หมวกหมวก <laughs> มันจะวิ่งเขาจะเสืออย่างเดียวเลย เนี่ยเกือบเต็มคู่นะฮะยี่แก๊บหนึ่งเนี่ยเต็มคู่เลยเลย
ฝั่งนู้นเองไม่เคยไปหาไม่ได้ไปหาหาแต่ฝั่งนี้ ลีน่าหมด ทีเดินนักไป ที่บ้านเขาเชื่อมาแต่เพียง โอ้โห สวยงาม
ยังของ